Herkese merhaba สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง I C S T I can speak Turkish ช่องที่แบ่งปันความรู้ภาษาตุรกีกับคนไทยนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ภาษาตุรกีสั้นๆนะคะกับซีม มาพบกับประโยคว่า Ne yaptın bana นะคะ Ne yaptın bana คำว่า ne แปลว่าอะไร yap นะคะ yapmak นะคะ แปลว่าทำนะคะ yaptın ก็คือเธอทำฉัน เธอทำนะคะ แล้วก็คำว่า bana เนี่ยก็คือฉันนะคะ ฉัน เพราะฉะนั้นคำว่า ne yaptın bana ne yaptın bana แปลว่า คุณหรือเธอทำอะไรฉัน คุณหรือเธอทำอะไรฉัน จะบอกว่าคุณทำอะไรฉันน่ะ หรือว่าเธอทำอะไรฉันน่ะนะคะ ก็ใช้คำว่า ne yaptın bana ได้เลย ในภาษาอังกฤษนะคะ เราก็พูดว่า what did you do to me? What did you do to me? What did you do to me? ทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ Ne yaptın bana? คุณหรือเธอทำอะไรฉัน What did you do to me? ลองฝึกกันดูนะคะ แล้วเจอกันวิดีโอต่อไปค่ะ